มีหยังบาดที่นี่ เอา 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 โอ้ย เราก็ม่วงเขาเจ้าละบาดที่นี่
อุตส่าห์
มีหลักฐานเด้อ
สุปาก สุปาก สุปาก
มาไหม มาได้เด้อ ลูกในบ้าน
สุปากเด้อ สุปากเด้อ เอาหมากม่วงเด้อว่ะ
ม่วงไข่ตัวนี้ บ่แม่น
ขอแน่เด้อ บักม่วงเด้ ปิดแล้วจะเอานะ ขอนะ
เขาต้องขอสูตรใหม่ คันว่าขอเขาบ่ให้ก็อย่า เขาปิดแล้ว เออ บอกวิธีให้
โอ้ จังซี่ล่ะ ลูกในบ้าน ลูกในบ้านเฮ็ดจั่งใดก็บ่น่าเกลียดเนาะ
ไว้ดู เอาละ คลิปวะ ผู้ใดลักหมากม่วงคือเซิงพุ่นน่ะ เจอกระเทยมา ลักหมากม่วง
จะประมาณนี้
เขาบ่เอาอ่ะ
แถวมันท่านผู้ชม จะเป็นบ้านนากอก เป็นเมืองมหาไซ
เรียบร้อย
เฮือนก็จะห่างๆ
ห่างอยู่ บ้านจะอยู่ห่างกัน แต่ว่าอยู่ในจุ่มนั้นเขาเจ้าอยู่ติดกันอยู่เด้
โอ้
ในบ้านเขาเจ้าอยู่ติดกัน
นี่ปลูกใหม่เนาะ ตาเบิ่งเนาะ
อันนี้น่าจะแบบขยาย
บ้านหลังนี้
ขยายออกมา
แต่ยามน้ำท่วมมาเจ้าก็มาอยู่
สร้างใหม่เบิด
มาอยู่ทั้งพี้ เวลาน้ำท่วมเขาจะมาอยู่ทั้งพี้ ที่เพิ่นบอกว่าน้ำท่วม
โอ้ น้ำท่วมบ่
สมัยปี 2008 ยังบ่มีบ้านอยู่นี่ บ่แม่น 2011 บ่มีบ้านอยู่นี่ เป็นแบบเรา
ที่หลาน้อยหุงข้าวแล้วทั้งเฮือน
ที่สร้างใหม่นั่นแหละ
หม้อบังไว้อยู่
เบิ่งก็มีแต่เฮือนที่แบบสร้างบ่ดน
ปี 2015 ยังบ่มีบ้านอยู่นี่ บ่มีเฮือนเลย เป็นแบบเป็นสวน แบบปลูกข้าว สมัย
สวนเทิงภูนี่นะ
สมัยนั้นบ่มีปลูกมัน บ่มีปลูกข้าว
ปลูกแบบนี้เลย
โอ้ เพราะมันเป็นพวกมันใหญ่ๆ แถวนี้ เป็นป่าแบบเป็นดงอะนะ
ปลูกข้าวคือม้งอะนะเนาะ เป็นบันได คือบันไดขึ้น
เป็นภูเขาบ่ตะกี้ ข้างเนี่ย
แม่น
บ่มีบ้าน
ก่อนมีบ้าน
จากแปลนร้านแล้วก็เจ้าก็ย้ายครอบครัว ครอบครัวไปสร้างครอบครัว ไปขึ้นบ้านสาวเอ้ย สาวในห้างมากมาย
ไม่ยังบัตรนี่ ขึ้นเฮือนเขาเจ้ายังบัตรนี่ โอ้
สาวโสดอยู่หั่นแหละ ไป
เป็นไผเด้
สาวโสดนะ
สาวโสด
<laughs> สาวโสด
ตัวตะข่อยเด้
เออ
เจ้าตัวตะข่อยได้สาวโสด
สาวโสด ตัวบ่นี่
โสดรอบสอง
โสดรอบสอง
สาวลูกติด
อันนี้บ่ลูก
บ่ได้ มา มา มา
ที่เก้า ซองยังเก้า ซองยังเก้า
โอ้ สาวคนนี้เนาะ
มาเด้อ สาวลูกติดอยู่ตรงนี้ สาวลูกติดดังใน TikTok อยู่นี่แล้ว
อ๋อเอาลูกติดดังให้ TikTok เลย
บอกกับนี้มาพ่อกับคนดังอีกแล้ว
สาวแม่ห้างนางไม้เด้ ก็ยังขี่ติดกันนะ
เจ้ากระดังดังไฟอยู่นี่ ดังไฟ
ประมาณนี้ท่านผู้ชม
คนดังบ่ มันเป็นคนดังบ่
บ่
ดังไฟ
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 ดังไฟหนึ่งเข้า
อย่าว่าเราเป็นผู้ดัง
บอกบอกเราต้องกี้ห้องเด้อมือกี้
สาธารณะเนาะ เราถ่ายกันเห็นก้นไปนะ
เสิร์ชเข้าห้องน้ำเด้อ
ห้องน้ำห้องน้ำเอาดอก ห้องน้ำเอาดอกแบบคือแบบว่า คือรับตาเนี่ยก็จะมุ้ยไปเห็นแล้ว
ห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำกล้าไหม กล้าไหม
ถ้าเยี่ยวเฉยได้อยู่
เราเกียร์ เราเกียร์ อันนี้ได้จอดถ่ายรูป
บอกสาวนั้นเราเป็นคนดังบ่ สาวนั้นเป็นเราเป็นคนดังบ่
หยอกมันดังไพ่
<laughs> ดังไฟ แซ่บบ่
แซ่บ
อันเมื่อกี้นี่คือเพื่อนเขาเจ้านี่
ไม่ได้ขออนุญาต
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
อ่านว่าเจ้าของเป็นลูกแม่บ้าน
แสงดิบหลี กำลังกิน
มีบ่ทางอยู่เลย
บักม่วงมาแตะใส
ลักเอา
ลักเอาอะไรแก้วมาแตะใส
ลักเอา
ลักเอา
มีทำ
ไปเบิ่งไปเบิ่งทำเอาอย่างทำ
ทำเสื้อ
น้ำออกมาคืนนี่
โอ้
น้ำออกมาคืนนี่
น้ำบอก
ปันกันบ่ไปบ่
หลายอยู่
ไป
ลายเว้ยน้ำมันออกคืนนี้
<laughs>
มันจักเปียกแล้วจักมานอนอ่ะ
ทำผมเป็น
แฟนไปก่อนไปก่อนแล้วไปกำลัง
เอาโอ้ยมันก็แล้วแล้ว
เพื่อนโตมีแลน เพื่อนโตมีแลนค่ะก็เอาลีนะมันเลย
ใส่
มันได้หางมัน โมเด้ โมหัน
บ่แม่น
มีนค่ะ แล้วก็
อีเนี่ยมันคือหยัง
อีหยัง
มันคือเรื่องเงินเจอทอง
มันคือตัวเงินตัวทองเลย หัวลือนะ
เออ
ทำไมอ่ะ
เราเห็นแลนเพิ่นว่า
หัวไปจักอย่าง
บ่มีนะ
ความจริงแม่นะ
ดูใช้
เพชรมาหางมาค่ะ
ก็ตาดี
บ่ได้แม่ใช่เอ้ยกันแม่เดี๋ยวต้องเข้าไปเบิ่งทางในเฮือนตัวไปเบิ่งกูเสือกันแก
แลนแลนขึ้นเงื่อน
มันบ่แม่น มันบ่แม่นตัวขึ้น
เอา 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 สรุป
เอา โต
สรุปเป็นหยัง
แสดงว่าตัวสรุปตัวหยังเอา
กับแก้มช่างหางขาว เอ้า กับแก้มโพดตัวเลยหางขาว
กับแก้มหางขาวเนาะ
มันบ่แม่น
โอ้ แรงมาก
เล่นหางขาว เอ้า ขาวกับดำ
ว้า ไปกู ไป
เออ ไปเบิ่งถ้ำกันเถอะ
ไปเบิ่งถ้ำ
ข้าได้เบิ่งกัน
เบิ่งน้ำ ไปเบิ่ง
จักแล่นปลอมหรือแล่นจริง
จักแล่นจักแล่นแก่
เข้าอยู่
ท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังไปเบิ่งทางก็ ทางน้ำออกบ่ ถ้ำน้ำออกบ่
ถ้ำเสือ
ถ้ำเสือ
ถ้ำน้ำแตก
ถ้ำน้ำแตก ถ้ำน้ำออก <laughs> ไอ้ก้าว
น้ำมันพวกขึ้นมานะ
อ๋อ
มันแตกออกจากเป็น
น้ำไหลออก
เออ น้ำไหลออกนะ
น้ำไหลออก
กินได้อยู่บ่สามารถกัน
ทางไหน
บ่ได้ ไปไอ้ ไป เจ้าพาไป ไป เจ้าพาไป ไป
คัน คันหม่องใด โอ้ แนมไปงามหลายท่านผู้ชม สวยงามหลาย
ไปทางไหน ไป
แนมไปสวยงาม สาวนุ่นบ่ฮู้ทาง
ปีเตอร์
ปีเตอร์
คนนำทาง กระโดด ฮะ
เอาอยู่ใส่ก็ได้เนาะ อยากได้มะม่วงก็ได้ <laughs> ได้แจ่วก็ได้
แวะมะเขือก็ได้
เสียดายได้พกกัน
เอามันแม่นอยู่บ่
เจ็บผม
เอาเงินกับเจ้า ไปทางนี้บ่ ไปทางนี้บ่
ใช่ครับเจ้า
ไปทางไหน
ไปทางใจ
เอ้ย อย่า เข้านี่บ่
แม่น เข้าไป แสงน่าจะฮู้แสงพาเพิ่นไป
แม่นบ่ จะโสดอีหลีบ่
ฮะ
โสดอีหลี
เอาโสดลูกติดเนาะ
เออ ติว่าโสดอยู่
จังได๋ โสดลูกติด
ไป พาย่างเนาะ
โสดจักมื้อละ
สาวแม่ฮ้าง
โอ้ หลายมื้อเติบได้เป็น
<laughs>
ครึ่งปีแล้ว
ครึ่งปีละ
ครึ่งปีแล้ว
ผัวหนี
คิดอยากได้อยู่บ่
ฮะ
คิดอยากได้อยู่บ่
อยากอยู่
อยากอยู่เนาะ
อยากได้
อยากหน่อยนึงบ่
อยากได้ อยากได้
อยากหลายอยู่บ่
อยากแนวอื่น
เอ้ย อย่า
เอาคือน้ำออกถ้ำเนี่ย
ไปเถอะ
น้ำออกถ้ำ
ไป
จะไปทางไหนเจ้าคอยเนี่ย
เจ้าต้องไป เจ้าเป็นคนพื้นฐาน
หัว
โอ้ยไปหน้าไป
ไม่ใช่หรอ อ้าวไปนี่
นี่นี่นี่
สามหมอไหม ไปทางนี้ก็ไปเหรอ
ไปหาแข่งกันได้ อ้าวไม่ก็ได้
เฮ็ดหยังอันนี้ อ๋อหน่วยเฮ็ดเพาะบ่แม่นดอก กินแล้วตาย
เห็ดที่ไม่มีราคา
เฮ็ดหยัง
เห็ดไหนก็ได้
เฮ็ดผีเบื่อ
เฮ็ดมีราคาคือเฮ็ดปลาคนเนาะ
ฮะ เฮ็ดหยังนะ
วัวปลาวัวปลา อันนี้คือต้นอะไร อันนี้ก็คนปลาบัดนี้ อันนี้คือต้นอย่างนี้ ฮะ เขาเจ้าปลูกไว้นี่ สิ อันนี้เกิดขึ้นเองบ่นี่ ต้นอะไร
ต้นไม่ห่วงใย เจ็บมากพี่
ต้นบ่ห่วงใย ต้นบ่ห่วงใย ต้นป่า คนป่าเหรอ
ไอ้ก้าวจะไปลัดบ่
เวลามีคนนั่งถ่ายเนาะ แจกอันนี้ไป
พาไปเบิ่งอันถ้ำน้ำลอด ถ้ำน้ำ น้ำเอียงสักอย่าง
ถ้ามาเองก็น้ำออกเลยสิ
ถ้ำน้ำออก ถ้ำเสือบ่
เอาเป็นอย่างคือผ้าเฮาหมูป่ามุดป่ามุดดก อันนี้คือจังใบยาสูบเป็นเจ้า
นะแต่ผม
อยู่ไทยเข้าห้องนี่ยังไอ้ก้าวนี่ บ่
บ่แม่น บ่แม่น
คือดิ อ๋อ
เออ ใบนาด ใบนาด ใบนาด
ภาษาเนาะ คือกันเนาะ
เอาไปย่างสิ
เอาไปย่าง เวลานั่งอยู่ตำ
อ๋อ ใบนาด ใบนาด
ย่าง ย่างเมีย ผัวไปเอาย่าง เอาอันนี้ไปเผาเมีย
เออ ไปอูดสิ เอา เป่าไป เป่าไป ได้ยินเสียงนกป่ะ
แสลง เอาไหม เป่าไหม
เล่น ที่ได้ปากขับมันเลย จับปลาอีก ปลามันก็ทุบออกอยู่เนาะ
โอ้ กินรสปลา
รู้
คือเอากูไปลำบากแบบนี้ แม่กู
เข้าไปต่อนะครับ
โอ้ ใบเป่านะ
มีหน้าไป
ใบนาด เออ ใบนาด
ใบนาด ใบนาดบ้านผมห้อง
โอ้ คือกัน
ใบนาด
บางทีก็บ่นาด อันยังก่อนเจ้าสิได้เจ้า ของคนหลายๆ คน
โอ้ ฮังผึ้ง แม่นบ่ ฮังผึ้งบ่
คือตาดีแท้
แม่นแล้วฮังผึ้ง
อ๋อ ฮังผึ้งอีหลีอะ อ๋อ มันห้อยโตงเตงอยู่พุ้น
เอ้า ปกติมันไป
ฮังผึ้ง
ฮังผึ้ง ฮังผึ้ง
ฮังผึ้ง ฮังผึ้ง
โอ้ เขาเจ้าพาข่อยบูป่าบูดงเนาะพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้เนาะ
สายลุยป่า
สายลุยป่า
บ่ได้เข้ากับชุดเลยเรา
เออ เขาจะขาสั่นคือกัน
ลำบากแค่ไหนฉันก็ต้องไป
อันของเฮาเกือบแตะบ่เท่าไหร่เด้ อันผู้ลางคนอยู่ข้างหน้าน่ะเกือบคีบ สร้างเหยียบต่อไม้ทะลุแท้
ว้าว บ่มีวัน
ย่างไปย่างมาเจอแตนเนาะ
ฮะ
อย่าเว้านะ
แต่ว่าแล้วนั่น เขาป้าจะถามหาแตนเขาจะว่า
ปากเข้าขานี่มัน
ปากเข้าขา เอ๊ะ มันเหาะแล้วจะออก
คันทางหน้านี่ตัวนี้ มีสิทธิ์ต้องปบหมดเลย
บ่เอาเสีย บ่เอานะ
ก็จะบอกภาษา
มูดอย่าบอกนะ
หาบ่ไปทางนั้นแล้วทางนี้มันแปลนเข้าไปปุ๊บ
เราว่าฮอดแล้วปากถ้ำ แต่หาทางเข้าก่อนเหรอวะ
เอ๊ะ ไป
ทางเลยสรุป ปีเตอร์
อันเสียงน้ำไหลบ่ น้ำออกจากปากถ้ำน่ะ
แม่นละ น้ำไหล
สิ
คล้ายๆแบบถ้ำน้ำลอด ถ้ำเสือ ไปบัดนี้ เฮาบูปลาอีกบัดนี้
ไปต่อเฮา
บูปลา
บูปลา ไป
ชื่อช่องอะไรนะ
ตุ้ยมาพาเพลิน
ตุ้ยมาพาเพลิน
วาย
มากับตุ้ยมาพาเพลิน พาบูปลาได้นี่ บ่พาเพลินนี่
พาบูป่าเนาะ
ตุ้ยมาพาบูป่าได้นี่
เจ้าเด็กชื่อช่องหยังอันหมวกแดงนี่
ปีเตอร์คำม่วน
ปีเตอร์คำม่วน เอ้ย
เออ ปีเตอร์คำม่วน
เอาบ่แม่น
ประจำคำม่วนเลยบ่
เปลี่ยนชื่ออีกแล้วติ
ปีเตอร์คำม่วน
ไม่ยังบาดที่นี่
วัดลาว
อ๋อ
ปีน
เปลี่ยนใหม่แล้ว
ไปไอ้นี่ยังก่อน พาไปหาถ้ำช้างเมื่อกี้กับพาปีน
มัน
เดี๋ยว ไม่หยัง
มาโดดอะไร
ที่ชุ่มชื้นนะ
เราบ่กล้าแล้วว่ามันสูงหรือว่า
บางที่เป็นใบนี่มันใหญ่
โอ้ย
ฮะ บัดไปผิดทางบ่
ผิดทาง ผิดทาง
แสง แสงพาโดด
แสงพาโดดอะไรนะ
แสงพาโดด
แสงพาโดด
สรุปสิได้บ่มาแข่งคนเด้ ก็เก็บ
ได้ ได้ ได้
ได้บ่ เก็บ
ได้
ก็บอกจะเก็บ
ให้ข้อยเก็บให้บ่ ได้
นี่มันมีทางนะปีเตอร์
นี่ นี่ทางฮะ
มีทางนะ
ไป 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 น้ำหนา น้ำหนา น้ำหนา
สู้นะ
สู้นะ เอาเลยนะ
ไปเลยนะ
โอ้ย โอ้ เพิ่นมาเอาบัก เก็บบักแข้งอีก
เก็บมาแข้ง
มาเก็บมาแข้ง
บ่เสียเที่ยวเพิ่นว่า
มาบ่เสียเที่ยว กลับมาค่อยเอาก็ได้ <laughs> จะถือไปถือมา
ไป ไป
ทางออกมีบักง่าย
แสงของผ้าบุป่านะ
มาความลำบากเนาะ โอ้ย ระวังนะ ระวังนะ ระวัง
ปีเตอร์ลากอันนี้ไป ลากเครือไป
โอ้ย
ว่าลมเบิดเลย
เก็บภาพไม่ทัน
เก็บภาพไม่ทัน
เออ เก็บภาพ
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
แม่น
เอา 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 บัดนี้ เอา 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 เก้า โอ้ ดีนะ บ้า เย็นแต่ว่าน้ำไหม
เกือบกูใส่แห้งแล้วมั้ง
อุ้ย
มาอาบเลยแท้
อาบด้วย อาบด้วย
รู้สึกเย็นเนาะ โอ้ย เย็นท่านผู้ชม
น้ำเย็น
รู้สึกเข้ามานี่ รู้สึกว่าเย็นเย็น
โอ้ นี่ นี่หัวเสือ นี่ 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 เก้า นี่หัวเสือ
นี่ป่ะ
เออ นี่ นี่ ก้อนนี่ ก้อนนี่ ก้อนนี่คือหัวเสือนี่
หัวเสือ
นี่ก้อนนี่
อันนี้มันมีน้ำหยดน้ำย้อยนะ
โอ้ย เข้าไปใกล้ระวังเสือคาบนะนะ
เอาไปได้บ่ปะนี่ ไปได้บ่
นะครับ
ไปได้บ่
ถ้ำเสือบ่ หัวเสือ
ถ้ำหัวเสืออยู่หั่นนะ
นี่บ่ นี่คือเย็นเนาะ ออกเป็นลมเย็น ออกมา
ใช้อันน้ำออกใช้นี่บ่
มันเป็นลมเย็นๆ นะ
ที่ว่าน้ำออก
แสดงว่ามันต้องมีซอส ซอสทะลุได้ มองนี่มันจึงเย็น
เหือนะนอนเหี่ยวกัน
นอผ้า
บ่แม่น
นอหยัง
เฮ้ย นนท์ สมอภาษาโครลองแน่
กันเลยพี่
นอหยัง เป็นกินบ่
มังแนง
บ่แม่น
บ่แม่น
เบโฮนนสลา
อยู่ไสก่อมา
รึงฮะ
รัล
รัล
โอ้ย กับกินตาค่อย
เสือบอกพี่เสือ โอ้ สมัยก่อนเยอะ แล้วตอนนี้อะมีไหมพี่
โอ้ มีแต่เสือผู้หญิงนะ
เออ เออ มีแต่เสือผู้หญิง
ไปก่อน ไปก่อน
ไปก่อน โอ้ เพิ่นมาหาได้กินพร้อม เพิ่นมาบ่เสียเที่ยว เขาเรียกว่ามาบ่เสียเที่ยว ไม่หยังบาดที่นี่ เอา เอาเพิ่นน่ะ เพิ่นพากันใส่เกิบอันผ้าใบมา
แขนเพิ่น
เอา เอาปีนมาดิ